ข่าวดีสำหรับคุณแม่มาแล้วค่ะนี่ ครีมเจลสูตรสีฟ้านะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคนผิวแพ้ง่าย อยากหน้าขาวกระจ่างใสใช้อะไรก็แพ้ใช่ไหมคะ และใช้สูตรสีส้มไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าสูตรสีส้มเนี่ยมันเป็นสูตรที่เน้นในเรื่องของความขาวผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วเนี่ยหลุดออกทำให้ผิวขาวกระจ่างใสใช่ไหมคะคนที่หน้าหมองคล้ำหรือว่าเป็นรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำที่ใช้ตัวสีส้มตัวนี้ตัวเด็กแล้วต้องการผิวหน้าขาวกระจ่างใสก็จะแนะนำเป็นสูตรสีส้มตัวนี้นะคะ แต่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ หรือว่าคนผิวแพ้ง่าย แนะนำเป็นสูตรสีฟ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น whitening เหมือนกัน แต่สูตรนี้เราจะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้น คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีผิวที่ค่อนข้างแห้งและระคายเคืองง่ายใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัว whitening ที่จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสอย่างอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นยาวนานถึง 48 ชั่วโมงเลย ด้วยมอยเจอไรเซอร์ของเซ ครับ อยากใช้เหรอลูก โอ้พี่ริวอยากใช้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าคนผิวแพ้ง่าย อยากหน้าขาวกระจ่างใสไม่รู้จะใช้อะไรก็แนะนำเป็นตัวครีมเจลอีฟสูตรสีฟ้าตัวนี้เลย พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ราคาเท่าเดิมเลยนะคะ หรือจ๋าต้องท้องอีกทีวะ จะได้รีวิวสีฟ้าให้ไง เอาเป็นว่าใครสนใจก็สอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีตัวโลกได้เลย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆด้วย เอาอีกคนไหม ให้แม่ท้องอีกคนไหม เอาไหมโอ้